ไม่น่าเชื่อ อดีตนักการเมืองดัตช์เคยประณามอิสลามไว้อย่างไร แต่อัลเลาะห์เปลี่ยนใจเขา ราบัต โมร็อกโก ไม่กี่วันที่ผ่านมา จอแรมแวนคลาเวเรน อดีตนักการเมืองแนวขวาจัดชาวดัตช์ประกาศว่าเขาได้เปลี่ยนแนวความคิดเกี่ยวกับอิสลาม ขณะที่กำลังเขียนหนังสือ วิพากษ์ศาสนาอิสลาม ให้เสียหายเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา แวนคลาเวเรน วัย 39 ปี เปิดเผยกับสื่อออนไลน์ท้องถิ่น NRC ว่าเขาเปลี่ยนมานับถืออิสลามแล้ว ครั้งหนึ่งนักการเมืองผู้เคยเป็นสมาชิกพรรคเสรี หรือ PVV ผู้นี้ เคยประณามอิสลามว่าเป็นศาสนาที่โกหก เขาลาออกจากพรรเสรี PVV ที่มีหัวหน้าพรรคคือเจียตวิลเดอร์ ผู้เกลียดชังอิสลามอย่างออกนอกหน้า ในปี 2014 โดยก่อนหน้านั้นเขารู้สึกไม่พอใจที่หัวหน้าพรรครณรงค์หาเสียง โดยการถามผู้สนับสนุนพรรคว่า พวกเขาต้องการให้มีชาวโมร็อกโกในเนเธอร์แลนด์ มากกว่าหรือน้อยกว่านี้ ในตอนนี้ผู้สนับสนุนพรรคต่างตะโกน ว่าน้อยกว่าน้อยกว่า เขาให้สัมภาษณ์สถานีวิทยุว่าเมื่อตัดสินใจเขียนหนังสือวิพากษ์วิจารณ์อิสลาม เขากลับได้ค้นพบข้อดีของอิสลามเพิ่มมากขึ้น เรื่อยๆ จนทำให้ทัศนคติเกี่ยวกับอิสลามในตอนแรกของเขาเริ่มแกว่ง สื่อถามเขาว่าเขารู้สึกผิดหรือไม่ที่มีความรู้สึกต่ออิสลามในทางร้ายมาก่อน เขาตอบว่าผิด เพียงเพราะมันเป็นนโยบายของพรรค ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่ผิดจะต้องถูกนำมาเชื่อมโยงกับอิสลาม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แวนคลาเวเรน ไม่ใช่สมาชิกพรรค PVV คนแรกที่หันมาเลื่อมใสอิสลาม ก่อนหน้านั้นอนาแวนดอนสมาชิก PVV อีกคนหนึ่ง ก็เข้ารับอิสลามในปี 2012 เขายังได้ทวีตข้อความแสดงความยินดีกับแวนคลาเวเรน และว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าเลยว่าพรรค PVV จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สำหรับผู้เปลี่ยนแปลง เว็บไซต์ยูโรอิสลาม ประเมินว่าอิสลามโมโฟเบียดูดมีมุสลิมราว 1 ล้านคนในประเทศเนเธอร์แลนด์ หรือคิดเป็นราว 5.8% ของพลเมืองชาวดัตช์ทั้งประเทศ และชาวดัตช์มุสลิมส่วนมากอพยพมาจากประเทศตุรกี และโมร็อกโกจำนวนที่เหลือเป็นผู้อพยพจากอิรัก อิหร่าน อัฟกานิสถานและโซมาเลีย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คนดังที่มีชื่อเสียงจำนวนมากได้ประกาศการเปลี่ยนมานับถืออิสลาม ในปี 2018 นายอาเธอร์ แวกเนอร์ สมาชิกระดับนำของพรรคขวาจัด Alternative for Germany AfD ซึ่งเป็นผู้มีชื่อเสียงในการต่อต้านอิสลาม ได้ลาออกจากตำแหน่ง และเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม นักร้องเพลงร็อกชาวไอริช ซีเนตโอ คอนเนอร์ ประกาศรับอิสลามในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน ออตีดอต้านอิสลามเดนมาร์กตัวแม่ เข้ารับอิสลามแล้ว อิสลามโมโฟเบียดูด สื่อท้องถิ่นของเนเธอร์แลนด์รายงานว่า จอแรมแวนคลาเวเรน อดีตนักการเมืองขวาจัดวัย 39 ปี แห่งเนเธอร์แลนด์ ประกาศเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า เขาได้เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามแล้ว ตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคม 2018 ระหว่างปี 2010 ถึง 2014 นายแวนคลาเวเรน เคยเป็นสมาชิกรัฐสภาสังกัดพรรคขวาจัด Freedom Party PVV ในช่วงหนึ่งหัวหน้าพรรค PVV คือ นายเจตวิลเดอร์ ซึ่งเป็นผู้ต่อต้านอิสลามอย่างโจ่งแจ้ง ได้แสดงความคิดเห็นที่เป็นปฏิปักษ์ต่อชาวโมร็อกโกหลังจากนั้นเขาลาออกมาจากพรรค PVV เพื่อมาตั้งพรรคใหม่ แต่ไม่ได้ที่นั่งในรัฐสภาในการเลือกตั้งทั่วไป ที่จัดขึ้นในปี 2017 หลังจากนั้นเขาออกจากวงการการเมืองไป แวนคลาเวเรน กล่าวในการให้สัมภาษณ์สื่อวิทยุ ดูดเรดิโอว่า เขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับอิสลาม แต่ในระหว่างการเขียนนั้น เขาได้ค้นพบสิ่งต่างๆที่ทำให้ทัศนะเกี่ยวกับอิสลามของเขาเปลี่ยนไป และทำให้เขาเข้ารับอิสลามในที่สุด นายแวนดอน ซึ่งเคยสังกัดพรรคเดียวกัน และได้รับอิสลามก่อนหน้านี้ ได้เขียนข้อความถึงนายแวนคลาเวเรนผ่านทางทวิตเตอร์ว่า เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็นผู้ที่เคยสังกัดพรรคการเมืองเดียวกับเขามา เข้ารับอิสลามหลายคน นายโคร์ดีเบล ได้เขียนในทวิตเตอร์ว่า เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์อะไรเช่นนี้ อดีตสสเสือ ขวาจัดของดัตช์ซึ่งเคยมีชื่อว่าเป็นผู้ต่อต้านอิสลาม กลับมาเข้ารับอิสลาม หนังสือที่เขาตั้งใจเขียนขึ้นเพื่อหาข้อบกพร่องของอิสลาม กลับกลายเป็นหนังสือที่บอกเล่าเรื่องราวของการมาสู่อิสลาม ของตัวเขาเองในที่สุด นักร้องเพลงร็อกชาวไอริชซีเนตโอ คอนเนอร์ ประกาศรับอิสลามในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน อัลลอฮูอักบักรอ ยินดีต้อนรับสู่ศาสนาอิสลาม ขอดุอาอภินทุและขอร่วมเป็นกำลังใจให้ดำรงมั่นในศรัทธาธรรมตลอดไป อามีน เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ ฝากให้กำลังใจด้วยนะคะ